พาลูกกินน้ำสิลูกอ่ะไปไหน พาลูกไปไหนครับ โอเลี้ยงพาลูกไปไหนครับ โอเลี้ยงกับลูกทั้งแปดตัว พาลูกไปไหนครับ ทั้งบวนเลย มากันอีกแล้ว มากันอีกแล้ว พาลูกขึ้นมาทำไม นิสัยไม่ดีไปลงไปลงไป ลงไปลงไป ชิวชิวลงไปลูกลงไป พาลูกลงไป ไป โอเลี้ยง พาลูกลงไปเลย โอเลี้ยงกับลูกทั้งแปดตัวนะ ตอนนี้มีกี่ตัว สอง สี่ หกตัว ขึ้นมาข้างบน สอง สี่ หกตัว อีกสองตัวอยู่ข้างล่าง พาลูกลงไป แล้ว อย่าดื้อ ตีนะ ตีนะ ไป ลงไป ชิว เออ แม่มันซน ลูกมันก็ซนตาม ไปลงไป ลงไป ชิว ไปเลย แสบ โอเลี้ยงกับลูกทั้งแปดตัว ซนจริงๆ ลูกสาวแม่ น้องกาแฟ โดนหนุ่มประกบสองตัวเลย ดูสิเนี่ย หนุ่มไข่หวานกับหนุ่มโต้ง <laughs> ยืนประกบสองตัวเลย ดูซิ ดูซิ จะโต้งหึงไข่หวาน ไข่หวานเลยต้องเดินออกห่างมา ตอนนี้เจ้ากาแฟกำลังคลุกฝุ่นอยู่นะคะ นอนคลุกฝุ่นอย่างสบายใจเลย โต้งก็คอยอยู่อารักขานะคะ อยู่ใกล้ๆ ไข่หวานบอกว่า มาแย่งซีนตู นี่ไอ้โต้ง ไอ้โต้ง ไข่หวานบอกว่าแย่งซีนตู ตูอยู่กับน้องตั้งนาน แล้วทำไมมาแย่ง <laughs> จะต้องยืนอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ